ทุกคนสู้ไหม
สู้ค่ะ
ขอชั้นสองเชียร์เพื่อนๆหน่อย พ่อแม่ขอเสียงหน่อย ลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาครับ ออกท่าเต้นหน่อยครับ เชียร์ลูกๆหน่อย หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองท่าบัวหอมหน่อย ขอสะโพก
คุณพ่อกับคุณแม่ก็เต้นน่ารักมากเลย ทำให้หนูสดชื่นเลย
ครอบครัวซันจิ
เคยเห็นพ่อเต้นที่บ้านพ่อเขาเต้นตอนเมากับเพื่อน
อ่าอ่าอ่าเต้นหน่อย ของครอบครัวเอตาครับ เอ๊ะ
คนเชียร์เขาชิลฝั่งพวกเราเครียด
ท้ายครับครอบครัวคาดี
พ่อพ่อแม่แม่เพื่อนเพื่อนเชียร์ครับก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ซันจิครับ
ครับนะครับ
เมนูนี้มันเด่นตรงไหนครับ
เด่นตรงที่ว่ารสชาติของมันครับแล้วก็ทำให้เราอยากกินตัว main course ต่อไปครับ
มันเป็นตัวเรียกน้ำย่อยจริงๆ ใช้หอยเชลล์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องใช้เทคนิคชั้นสูงเลยนะ
หอยเชลล์มันต้องใช้เทคนิคดิบไปก็ไม่ได้ครับสุกไปก็ไม่ได้เหมาะที่จะเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยครับ
มีคำถามหนึ่ง
ครับ
สำคัญมากคำถามนี้
ครับ
เมื่อกี้เห็นคุณพ่อคุณแม่เต้นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ อ่ะเพลงมาเพลงมา คุณพ่อครับช่วยหน่อยคุณพ่อครับ มาลงมาเต้นกับลูกเลยครับ มาเพลงขอดังๆเลยครับเอาเต้นกันเต้น one two three four เต้นเต้นนิดหนึ่งนิดหนึ่งจะได้เลย เต้นกับพ่อหน่อยแล้ว
เต้นแบบยังไงก็ไม่รู้ครับหน้านิ่งแต่มีอารมณ์ดีแปลกๆนะ
โอเคโอเคขอบคุณค่ะคุณพ่อ เยี่ยมมากซันจิขนาดเต้นเนี่ยหน้ายังเหมือนเดิมเลย
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด
Haley Konya H Group.